ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคผมนะตอนนี้เราก็อยู่กันในอนิเมะ Fighting Simulator ใช่ไหมโอเคครับผมมันก็จะเป็นเกมเนี่ยแบบว่าเก็บเวลลงดันแล้วเนาะก็แบบอารมณ์แบบว่า MMO นิดนึงมั้งนะก็นะครับผมทุกคนน่าจะเห็นปุ่มด้านขวาเป็นปุ่มโจมตีนะครับนี่ผมก็ใช้ปุ่มนี้ในการโจมตีนั่นเองเห็นปะทุกคนจะเห็นค่าพลังแบบดาบผมมันบวกขึ้นนะครับตอนนี้นี่มันคือภารกิจนะครับอันด้านซ้ายคือภารกิจนะครับอันนี้คืออะไรการฝึกจักระแตะปุ่มจักระเพื่อใช้พลังจักระจักระหรือเปล่าพูดอ่านผิดอ๋อนี่คือจักระมันคือพลังแนวพลังจิตปะโอเคภารกิจก็คือให้ได้160อันโอเคตอนนี้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วภารกิจเลเวล3นะครับต่อไปภารกิจเลเวล4โอเคเสร็จสิ้นแล้วเหมือนกันกดปุ่มกดค้างที่ปุ่มกระโดดเพื่อการฝึกฝนและกระโดดที่สูงขึ้นอ๋อครับอันนี้เป็นฝึกกระโดดนะครับภารกิจมันบอกให้เรากระโดด10ครั้งนั่นเองโอเคอันนี้ได้6ครั้งนะครับ7 8 9 10โอเคอันนี้ภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่ก็การเล่นก็ง่ายๆนะครับก็แค่ทำตามภารกิจไปเรื่อยๆอันนี้คือให้เราตีหุ่นยนต์ฝึกอบรมก็เหมือนพวกดัมมันเรียกว่าดัมเบิลปะดัมสักอย่างอะโอเค สู้กับมันเลยครับโอเคฟันฟันฟันฟาดฟันฟาดฟัน นี่ครับเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับเราถึงจะมี skill มากยิ่งขึ้นนะครับผมตอนนี้โอเคตอนนี้ภารกิจที่6ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ได้เงินมานะครับอันนี้คืออะไรเอ่ยนี่คือต้องเติมใช่ไหมเซตของเราเทพทูซึ่งผมไม่มีเงินนะครับ <laughs> ใครจะดีก็ donate มาให้ได้นะครับ <laughs> มีคำว่า skill ตรงนี้ด้วยอันนี้คือเรามี skill 1อันแล้วใช่ปะอ๋อสวมใส่โอเคนี่ผมสวมใส่ skill นะครับกดเลข1เพื่อใช้ใช่ปะไหนลองใช้ skill สิลองใช้ใส่เจ้าตัวนี้แล้วกัน อุ้ยเป็น skill แบบนารูโตะหรือเปล่าใช่ไหมผมก็ไม่เคยดูนารูโตะอะแต่ skill เหมือนนารูโตะเลยอะน่าจะนารูโตะนะครับผมอ๋อนี่ไงผมมีอยู่ตั้ง 4,500 เนี่ยที่จริงผมซื้อได้ในเซ็ตเมื่อกี้ นี่ไงซื้อแล้วเอ้ย อันนี้คืออะไร เราสามารถสวมได้1ครั้งโอเคอยากได้ดีโออ่ะมันคือดีโอปะมันคือ stand ของดีโออ่ะทุกคนผมได้นารูโตะรองเท้าบูทนะครับโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้เราซื้อแพ็กกันมา เราก็สวมใส่มันเลยนะครับโอเคนี่ผมก็ใช้งานชุดนารูโตะนะครับโอเคแล้วก็ใส่กางเกงของนารูโตะเลยแล้วก็ใส่เซตนารูโตะให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็เป็นเทพทูคนหนึ่งนะครับ <laughs> โอเคอันไหนโหดกันเดี๋ยวดู stat สิรู้สึกว่า4ตัว T จะหนักกว่าตัว M นะตัว T น่าจะเป็นพันล้านปะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับค่าสถิติอันนี้สามารถเอาเงินโอ้ผมมีตั้ง300,000แน่ผมสามารถเอาเงินมาอัพได้นะครับโอเคแล้วผมจะอัพโจมตีแล้วกันอัพเยอะๆเลย อัพตรงนี้ใช่อัพตรงนี้ โอ้โหโอเคใจเย็นก่อนครับค่อยๆอัพแล้วกันเดี๋ยวเราจะสูญเงินเปล่านะครับโอเคค่อยๆอัพเรามีเป็นแสนเลยว่าอย่าทำไมให้มันเยอะจังผมจะอัพวิ่งเร็วเยอะแล้วกันเพราะผมเป็นคนที่เบื่อการนี้มากเบื่อการแบบเดินช้าครับทุกคนนี่ผมวิ่งเร็วผม27นะครับแบบเยอะกว่าเพื่อนเลยอะอัพอันอื่นเลยแล้วกันอัพอันนี้สัก20เหมือนกันแล้วกันนะครับทุกคนโอเค19 20อันนี้อัพไป ปุ๊บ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 โอเคอันนี้ผมก็น่าจะเป็นเทพทูคนหนึ่งเปล่าไม่น่าใช่ตอนนี้ผมวิ่งเร็วมากทุกคนดูดิผมวิ่งเร็วขึ้นนะครับนี่วิ่งเร็วมากเลยตอนนี้ทุกคนโอเคเหมือนเขาจะให้ผมใช้จักระนะครับภารกิจต่อไปโอเคเราใช้จักระดีกว่าทุกคนนี่นั่งสมาธินี่ครับตอนนี้ก็โอ้โหบวกทีละ60,000เนี่ยตอนนี้คือผมแบบก็คือเทพคนหนึ่งนะทุกคนคือไม่ใช่แบบคนกระจอกไปแต่ก่อนนะครับตอนนี้ ก็ใครที่อยากไฟก็เข้ามาไฟกับพี่ได้นะครับก็ไอ้พวกนี้ก็จะปลดล็อกตามเงื่อนไข ฮะปลดล็อกตามเงื่อนไขสินะอ๋อนี่คือต้องมีดาต้องมีวิ่งครบเท่านี้ถึงจะได้โอเค ตอนนี้ก็น่าจะได้นะครับผมสามารถกระโดดได้2ทีนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองมาสู้กับพวกเราลูกกระจอกที่อยู่แถวนี้กันดีกว่าครับทุกคนโอ้โหฟันเขาทีเดียวตายเลยอะพันปรึกษาใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้พูดมั่วนี่ต่อยไม่รู้ skill ของตัวอะไรเหมือนกัน โอ้ฟันไม่โดนเฮ้ยต่อยโอ้ยนี่มันอึดจังอะทุกคนอุ้ยหรือผมต่อยเขาไม่โดนอะ มาดิครับ โอ้โหคืออ๋อคือมันโหดทุกคนผมไม่ได้ต่อยไม่โดนมันโหดอ๋อนี่เราสามารถซื้อเซตของตัวอะไรอีกเนี่ยโชโตะนะครับอ๋อโชโตะก็คือตัวนี้ปะ ไอตัวน้ำแข็งอะใน My Hero Academia ใช่ไหม โอเคครับเราก็ได้เก็บแต้มไปแล้วกันตอนนี้เราสามารถไปโลกอื่นได้หรือเปล่าเนี่ยไม่อยากอยู่โลกนี้แล้วทุกคนคือเบื่อครับทุกคนวันนี้สามารถอัพดาบไปด้วยครับทุกคนโอเคเฮ้ยมีบอสกำลังมาไหนอะบอสไหนบอสเอ่ยฉันกำลังไปแล้วนี่หรือเปล่าบอส พื้นที่ฝึกฝนความแข็งแกร่งความแข็งแกร่งต้องมากกว่า 5.5M ซึ่งผมว่าผมยังแข็งแกร่งไม่พออะ โอเคเดี๋ยวเราเรื่องดาบกันต่อสิเราสามารถใช้เงินเราอัพดาบได้โอเคแล้วก็อัพเลยสิครับรออะไรเราอัพให้มันแบบเต็มๆเลยแล้วกันให้เราแบบโหดๆเลยอะอัพเกรดเราจะได้รับพลัง พลังไม่เพียงพออ๋อคือเราต้องพลังการโจมตีมากกว่า17ล้านเราถึงจะอัพได้อีกใช่ไหมโอเคนั่นเราก็คงจะต้องฝึกฝนต่อไปเชื่อ เบื่อแล้วซื้อของโชโตะเลยดีกว่านี่ซื้อของโชโตะมาเลยนะครับตอนนี้โอเคผมกดล็อก skill นี้แหละผมก็จะมาแทน skill นี้แล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นขั้นที่สูงกว่านั่นเองโอเค จากนั้นเราก็จะใส่ชุดของโชโตะนะครับซึ่ง โหดกว่าของนารูโตะหรือโบโตะนี่แหละเยอะเลยนะครับ นะ โอเค นี่ครับ โหดกว่าหรือเปล่าอุ้ยอันนี้โหดกว่านี่โหดกว่าทุกคนโอเคแล้วใส่อันที่มัน โหดกว่านะครับอันนี้จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับวิ่งเร็วขึ้นค่าสถิติโอเคเราสามารถอัพได้อีกนะครับความแข็งแกร่งของเราแล้วก็อัพสิครับรออะไรอัพสิครับรออะไร อย่าให้มันอยู่เฉยๆทุกคนอัพไปมันอัพให้เยอะๆเลยครับทุกคนค่าสถิติโอเคอัพได้อีกนี่อัพเลยนี่ครับฟันทีละ600,000นะทุกคนเราเก็บค่าพลังได้ง่ายๆเลยอ่ะนี่ดาบก็อัพได้อ๋อต้องฟันที่2ที ชึบโอเคนี่อัพไปแล้วปัง skill โอ้ปลดล็อก skill ใหม่อีกแล้วทุกคนโอเคปึ๊บใส่ไปโอเคครับตอนนี้เราก็มี skill แบบว่ามากมาย ก่ายกองพร้อมที่จะบวกกับนาย ทีเดียวพอมีอะไรหล่นด้วยอ่ะสามารถเก็บไปด้วยอ๋อนี่คือสำหรับคนไม่เติมนะครับก็สามารถเก็บของพวกนี้ได้คือผมแบบว่า มีไอ้เจ้านี้ไงเงินในเกมอ่ะผมเลยแบบว่าผมเลยเขาเรียกว่าได้ของเร็วหน่อยนะทุกคนนะ นี่แน่โดนไปหน่อยโดนไปหน่อยเป็นไงล่ะจากกะมากกว่า 22M ก็มาที่นี่ได้นะจ๊ะโอเคของผม 5M พลังโจมตีผม 5M ตอนนี้ต้อง 5.5M โอเคเดี๋ยวผมจะฟันเล่นๆแล้วกันแล้วผมก็จะไปโจมตีเจ้าที่มันมีค้อนๆนี่แล้วกันนะครับทุกคนเราจะไปอีกโลกหนึ่งกันนะครับโอเคตอนนี้ผม 10M แล้วผมจะไปโลกนี้แล้วกันไปไงอ่ะอ๋อมันคือบ่งบอกอาณาเขตหรือเปล่า น่าจะผมน่าจะมั่วนะครับตรงนี้น่าเป็นที่ของไอ้พวกนี้แหละคือ monster ไอ้พวกนี้คือ monster ใช่ไหมโอ้ยผมเก่งกว่าเยอะอะครับอ้าว เฮ้ยไม่ผมโดนอะไรทีเดียวตายเลยอะมันสามารถโจมตีกันได้เหรอคือสามารถ PVP กันได้หรือไงหรือเปล่าถ้ามัน PVP กันได้ผมก็จะฆ่าเขานะครับเมื่อกี้ไม่รู้ใครทำผมอะคือผมตายเลยอะทุกคน นี่ทีเดียวพอนะครับเจ้าพวกนี้คือผมแบบแข็งแกร่งแล้วไง นี่ทีเดียวพอมีใครเก่งกว่านี้หรือเปล่าเราฆ่าคนได้ไหมอยากฆ่าคนอะ อ๋อนี่ไงฆ่าได้ อุจยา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 นี่ตายไปซะตายมันสามารถไฟกันได้ทุกคนนี่ก็มาดิครับ ก็มาดิครับโอ้โหมันตีมันจะตายเอือ โอเคหมดแล้ว skill ใหม่แล้วมาใส่เลยครับรออะไรโอเคเดี๋ยวผมจะฝึกจักระให้เลเวล4แล้วกันทุกคนจะได้โหดเท่าเพื่อนหน่อยนะครับโอ้โหผมเพิ่งมาเปิดดูครับคือมันไม่ได้ตันแค่เวล4คือมันตันถึงเวล12แน่แม่เจ้าเราก็ต้องอัพเรื่อยๆใช่ไหม โอ้โห มีจับรางวัลด้วยจับอีกได้ตอนไหนครับอ๋อนี่สามารถซื้ออ๋อเลเวล30ก็สามารถซื้อได้อีก VIP ก็อ๋อ VIP ลืมซื้อเลยครับซื้อดิครับรออะไร มีให้ผมก็เติมผมก็ซื้ออะครับทุกคนมีให้ก็ซื้ออะครับ แล้ว สวิงความแข็งแรง2เท่าโอ้เราก็ซื้อให้หมดดิครับ โอ้สามารถเติมเหรียญได้ด้วยเหรอโอ้โห เราไม่เติมแล้วกันครับทุกคนอ๋อไม่ใช่มันไม่ใช่เติมเหรียญนี่มันคืออารมณ์แบบยังไงนะได้เหรียญมากขึ้นปะโอเค ตอนนี้ผมก็โอเคฝึกวิชากังฟูของผมนะครับตอนนี้นี่อาชีพอาชีพ เพราะว่าการฝึกมันทำให้เรา แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ก็ถ้าฟันก็ได้1-1นะครับแต่ถ้าเราใช้ skill แล้วก็จะได้ทำไมมันใช้ไม่โดนเลย skill เนี้ยโอ้ยผมกลายเป็นทำไมผมเป็นเบจิต้าเนี่ยทุกคนเอ้ยตอนนี้ผมเป็นเบจิต้าทุกคนโอ้โหไม่ใช่เบจิต้าดิมันคืออะไรอ่ะมันคือร่างอะไรสักอย่างนี่แหละผมมั่วเอาอ่ะพูดไม่ถูกพูดมั่วแล้วเนี่ย วิ่งโอ้ยโอ้ยผมวิ่งเร็วมากโอ้ย โอ้ยวิ่งเร็วมากเลยอ่ะอู้ โอ้ยผมจะหลุด map ไหมเนี่ยโอ้ยวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากโอ้โห วิ่งเร็วโคตรเลยคนนี่มาบวกกับฉันหน่อยสิมาบวกกับฉันหน่อยบวกกับฉันหน่อยสิเอ้ยตัวนี้อึดมากโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ใช้ skill ไปหน่อยโดน skill ฉันไปหน่อยซิ นี่ skill อะไรก็ไม่รู้แต่ดูเท่ดี skill มั่วๆครับที่ไม่เคยโดนใครเลย เอ้ยตายยังตายแล้วนะครับนี่คือตัวใหม่ใช่ปะคือตัวของฝ่ายนี้คือมันจะแข็งแกร่งหน่อยนะ มาเลยครับ นี่โดนไปหน่อยโอเคครั้งนี้โดนหรือเปล่าน่าจะโดนเลยนะครับ ตายไหมเกือบตายมาครั้งเดียว นี่ไปสวรรค์ซะลูกรัก มันก็สนุกนะครับ Anime Simulator Fighting อะไรเนี่ย <laughs> ก็ครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับผมนะกับเกม Blockman GO ผมนะใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถโหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะก็มีเกมหลากหลายให้น้องๆได้เล่นนะครับเป็นเกมแนว sandbox ครับทุกคนนะคือมินิเกมเยอะมากครับทุกคนนะก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน see you again นะครับผมบ๊ายบาย